พี่มิวโคเป็นน้องเต็นเลย คือ จะบอกว่าพี่ที่ชื่อมิวที่เขาเป็นผู้จัดการ เขาก็ชอบคนที่ชื่อเต็นกัน เต็น เต็นใช่ไหมเรียกว่าเต็น เต็น ตอนไปเกาหลีก็เจอกัน โตเมโตนา นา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  ไม่นั้นเป็นบานาน่า บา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 นานา ปาปาปาบานานา โทเมโทโน อะไรนะ เขาพูดว่าอะไรนะ หนูเรียกชื่อผิดปะ ไม่ใช่ ก็คือมีพี่ที่ชื่อมิวเหมือนกัน เขาเป็นผู้จัดการ แล้วเขาชอบคนที่ชื่อเต็นใช่ไหมหนูหนูเอาเสียงหนูปะ ชื่อเต็นใช่ไหม เขาก็บอกเออว่าเขาเคยมาตาม ก็เล่าให้ฟังเฉยๆแล้วก็อ๋อ แล้วก็ น้องสี่ป้าน้องสี่เข้ามาดูปะเนี่ย น้องสี่ มันมีครั้งหนึ่งที่แบบเราไปร้องเพลงด้วยกัน แล้วก็ตอนนั้นก็คือแฟนๆเยอะมาก แล้วก็ไปมาหาใครกันสรุปคนที่ชื่อเต็นมา แล้วเหมือนน้องสิเขา ไม่รู้ป้าว่าเต็นคือใครก็เลยนั่ง search ดูอยู่หน้าห้องน้ำนั่งรอนี่นี่เข้าห้องน้ำอยู่ แล้วก็เขาก็เดินผ่าน ต่อคอยต่อต่อ เขาก็เดินผ่านน้องสิไป พี่มิวชอบใครคะชอบเธอ พี่ทำให้ยิ้มสิดูดิตีนกาขึ้นเลย ใช้มันเป็นแผ่นโทนเนอร์ค่ะ ที่เป็นกระปุกสีชมพู ของเกาหลี ลองไป search ดูเพราะว่าฮิตอยู่เดี๋ยวน่าจะเจอ <laughs> กระปุกกระปุกชมพู Hi Brazil Oh my god Oh my god ชอบเพลงอันนี้มากเลยอะ หมายถึงว่าเวลา ไปวิ่งหรือว่าไปออกกำลังกาย คนเดียวอะไรเงี้ย เพลงนี้ก็คือ ปลุกสุดๆนะ ตุ้ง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  เอ็กซ์นีม เดี๋ยวเขาทำสีผมนี้สวยนะ ดูประมาณร้อยรอบแต่เต้นไม่ได้สักรอบ อืม อย่า อย่าซื้ออะไรให้หนูทางนั้น อย่าซื้อพรีเมียม อย่าซื้ออะไรให้หนูทางนั้นนะคะ อืม อ่า คนนี้เขาทำสีผมแล้วเขาดูดีมาก <laughs> เมนฟิลิกฟิลิกกับฮยอนจินค่ะ แต่ตอนนี้จะเป็นเมนอีกคนหนึ่งที่ ล่าสุดที่เขาทำผม ทำผมสีดำ ชิคชิคชิคปุ้มปุ๊บอยู่ไหน จะเป็นเมนอีกคนหนึ่งเด็กจิ๋วเขาตัดผมเออเขาทำผมสีดำไม่รู้ว่าเขาทำผมสีดำหรือว่าเขาตัดผมสั้น และดูเนิร์ดมากอะ ชื่ออะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวส่งไปใน บค <laughs> เดี๋ยวส่งไปในบคให้ดูว่า เป็นมัมมี่น้องอีกคนอ้าแล้วคนที่ลืมไม่ได้ ฮัน ฮัน ตอนนี้ก็คือจะเป็นจะครบแก๊งแล้วนะ จะชอบทุกคนแล้วตอนเนี้ย มีฮยอนจินฟิลิกฮัน และอีกคนหนึ่งจำชื่อไม่ได้ ที่เขาเพิ่งไปตัดผมมา แล้วเนิร์ดมากคุณนา ชอบชอบฮันตอนที่เขาเคี้ยวอ่ะ แล้วแก้มเขาเหมือนกระรอกอ่ะ เขาชอบทำหน้าอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ แล้วแล้วแล้วเขาก็เป็นแรปด้วยมั้งในในวง ใช่เขาเป็นแรป คือตอนแรก วงวงนี้ที่ชอบฮยอนจินก่อนเพราะว่า ชอบลายเต้นเขา ส่วนฟิลิกชอบอ่ะเขาเอกลักษณ์อยู่แล้วคือเสียงเขาเอกลักษณ์อยู่แล้ว อืม ชอบคนที่มีเอกลักษณ์อะส่วนฮันนี่คือ ชอบตอนที่ เพื่อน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 แกล้ง เรื่องกินเขาอะแล้วแอบถ่ายเขาแล้วเขาก็แบบ <laughs> แก้มเป็นก้อนน่ารักดี อ๋อฟิลิกก็ชอบตอนนั้นที่เขาเล่น เล่นไพ่อะ เล่นไพ่ แล้วเขาแพ้แล้วเขาก็แบบงอแงเป็นเด็ก <laughs> แต่อีกคนนี้ชอบเพราะว่าเขาเพิ่งตัดผม เป็นมัมมี่ค่ะ อยากไปมีพี่ทักมาชวนอยู่ เหมือนจะเดือนหน้าป้าถ้าจำถ้าจำไม่ผิดจำไม่ได้เหมือนกัน ว่าเมื่อไหร่แต่ว่าไม่ว่าง อาจจะไม่ว่าง ใช่ไหมอะไม่รู้อะว่าว่าเดือนไหน เอย มันมีด้วยเหรอฟิลเตอร์มะเขือเทศอะ มีด้วยเหรอ มีเหรอ อืม ไม่มีนะ ลองฮุกยังไงให้ดิ จะบอกเธอก่อนว่าชอบ จะบอกเธอก่อนว่าชอบแต่โดนช็อต feel จะบอกเธอก่อนว่าชอบ เข้าใจเข้าใจเพราะว่าตอนที่หนูร้องอ่ะ หนูก็ลิ้นพันกันเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากอะไรก่อนดี โทมิโทนาดูสิโท มีโทมีไหม โทมิโทนา มีปะโทมิโทนา นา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 ไม่มี มีแต่ส้ม ไหนอะ น้องมะเขือตุ้ย บอกมีจ้า มันไม่มีอ่ะ ทุกคนเคยเจอเหรอฟิลเตอร์ tomato ไม่มีค่ะ ไม่มี ไหนอะ มีแต่ชิบะ วู้ ชิบะ ว้าว อือหือ อือหือ หนูว่าทุกคนขำจนไม่ได้นอน โอ้ยใส่หมวกให้ด้วย ขอบคุณ แป๊บนึงนะ จากที่ทุกคนง่วงก็คือเจอหนูปุ๊บก็คือตื่นเลยค่ะ ไหนอะไม่มีอะ tomato tomato นะ ไม่มีนะไม่มีนะ ลองดูซิว่าถ้าเป็นผลไม้ ไม่มี fruit อาหาร ใหม่ งูนี่คืออะไรอะ ไม่ให้ทำอะไร ไม่มี ว้าว <laughs> บาดาบาบี้เกิร์ลอุ้ยแล้วสีผมเป็นสีดอมหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแถลง <laughs> โอ้ โอ้ยหน้าตึงเหรอเนี่ยหืม อืม สายฝ่อเวอร์ เฮ้ยเขาเติมฟันให้หนูได้ปะไม่ จึ้งมากคุณนะไม่มีจ้า ติดเทรนด์ อันนี้จึ้งสุด แบลสุด วาย ไหนอะไม่เห็นมีเลยอะ ไม่มี มันไม่มีมะเขือเทศอ่ะ เป็นแบบนี้แค่กับเธอไม่เคยงอแง ว้าว ว้าวอันนี้แหละปังปุริเย่ เฮ้ยเพิ่งรู้ว่ามีสีปาก เฮ้ยขนตาเด้งอะ น่าจะมีเล็บเจลเนาะแล้วก็ทำอย่างนี้กับเก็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 บ วาย ปาดข้างค่ะ ปาดข้าง หนูว่าสิบสิบนาทีไม่มีอยู่จริงไปละ โอ้โห เจาะปากด้วยนะ ไปก่อนนะขอหาฟิลเตอร์นั้นให้เจอก่อนมันไม่มีอ่ะ ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะคุณแม่ค่ะเย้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  อันนี้คืออะไร โอ้ เรื่องนี้ ไม่มี ไม่มีมะเขือตุ้ยถ้าใครเจอบอกหนูนะ ฮะ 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 โฮ ฮะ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  โฮ ฮะ ฮะ เป้า เป้า ว้าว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  ฮะ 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 โอ้ยเหนื่อยเว้ย ทำไมหนูไม่เจออะหนูเจอแล้วนะเมื่อกี้ หนู search แล้ว จริงเหรอเมื่อกี้ search แล้วนะทำไมไม่เจออะหรือว่าของเราไม่รองรับหรอ ในคอรูนี่สิ โทมีโท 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 ไม่มีจ้าสาบานได้ สาบานว่าได้ว่าหาไม่เจอ มันไม่ขึ้นนะ ขึ้นหรอทำไมของหนูไม่ขึ้นอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวแคปให้ดูเลยปะ มันไม่ขึ้น ไม่พบผลลัพธ์ลองใช้เอฟเฟกต์ติดเทรนด์ <laughs> ขอบคุณทอกทอก love you แต่ก่อนอื่นนี่คือเปลี่ยนฟิลเตอร์ก่อนเนาะ ว้ายอันนี้อะไรอ่ะนี่อะไร <laughs> คืออะไร จะรอเธอกันไม่ชอบแต่เดินชัดฟิวเดินชัดฟิว เธอชอบกันก่อน เธอเดินกันไม่ชอบแต่เดินชัดฟิว เดินชัดฟิว เดินใจคิวใจวุ่นวาย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา พอไม่เอาแล้วไม่คุยด้วยละ หนูขอเล่นในฟิลเตอร์หนูไปละ อุ้ยอันนี้แบลไปไม่เอาไม่นับไม่นับไม่นับ อันไหนอะจึ้งจึ้ง แต่เหมียวเมื่อกี้ตลกมากเลยอะฮะ ฮะ นี่เป็นอะไรอะ ดุงดุง ดุงดุงโอ้ยเจ็บหน้าผาก นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ หัวร้อนเอา จบ อันนี้ shot feel ของจริง โหนแบวมาก หัวร้อน หัวร้อน นี่คืออะไรเอ่ย ฟิลเตอร์ดิฟิลเตอร์เดียวไม่มีอยู่จริง อันนี้คืออะไรอ่ะ อืม นันนานานันนานันนานานันนานันนานา นันนานัน ลองไปในอวกาศ มีแต่เธอมีแต่ พอละพอละพอละเลิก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  จะไม่นอนกันเลยใช่ไหม ไปดีกว่า <laughs> พี่มิวดู Star Wars ว่าเออเหมือนจะเคยดู เหมือนจะเคยดูแบบแบบ จำไม่ได้เหมือนกัน โอเคหนูไปแล้ว อ่ะปัดข้างไปทีนึงสองที สามที ไป ไปแล้วบ๊ายบาย สี่ทุ่มแล้วไปนอนนะพรุ่งนี้ต้องทำงานนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย Good night ค่ะฝันดีนะ บ๊ายบาย เจอกันไว้เดี๋ยวมาไลฟ์บ่อยๆ อุ๊ย ตีหัวตัวเอง บาย